เราก็สังเกตเห็นว่าแกแบบเหมือนจะอิดโรยนะครับเหมือนหิวข้าวครับ ทานข้าวมันไก่ไหมครับทานได้ไม่เป็นไรบอกเงี้ยครับเดี๋ยวเลี้ยงเองครับแกหันกลับมาแล้วก็แกก็วางข้าวไว้แล้วแกก็ก้มกราบเลย ผมก็บอกว่าไม่ต้องคุณลุงไม่ต้องกราบครับแกก็กราบกราบครับกราบ3 ทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมพอทราบคร่าวๆว่าแกอยู่ใต้สะพานนะครับตรงนั้นจะเป็นกองขยะครับแล้วแกจะมีอาชีพเก็บขยะขาย เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานครับ เมื่อวานช่วงประมาณจะเก็บร้านแล้วครับ แล้วทีนี้ก็มีคุณลุงแกเดินมาผ่านหน้าร้านหลายรอบนะครับเราก็สังเกตเห็นว่าแกแบบ เหมือนจะ อิดโรยนะครับเหมือนหิวข้าวครับ ก็เลยน้องสาวของผมเขาก็เลยตะโกนถามว่าทานข้าวไหมคะอะไรครับผมก็ถามว่าทานข้าวมันไก่ไหมครับ แกก็บอกว่าทานแต่ไม่มีตังค์บอกเงี้ยครับเราก็เลยบอกว่า ทานได้ไม่เป็นไรบอกเงี้ยครับเดี๋ยวเลี้ยงเองครับ ครับผมทีนี้ก็เลยแกก็บอกว่าให้ทำใส่ถ้วยโฟมให้แกครับเราก็เลยทำใส่ถ้วยโฟมให้ครับแล้วตอนที่แกเดินออกไปเราก็เลย ตะโกนตามหลังไปครับบอกว่าคุณลุงถ้าคุณลุงหิวข้าวนะคุณลุงแวะมาเอาข้าวที่ร้านได้นะครับแล้วทีนี้แกก็ไม่ได้พูดอะไรแกหันกลับมาแล้วก็แกก็วางข้าวไว้แล้วแกก็ก้มกราบเลย เราก็ เลยรู้สึกในใจว่า คนเราอ่ะเวลาไม่มีตังค์ก็คือแบบมันไม่มีจริงๆอะครับก็เลยรู้สึกว่าแกคงจะแบบ ซาบซึ้งหรือแบบ หรือ ดีใจนะแต่แกไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะตอบแทนยังไงแกก็เลยกราบเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาพูดขอบคุณครับเฉยๆครับแล้วก็กราบผมก็บอกว่าไม่ต้องคุณลุงไม่ต้องกราบครับก็เราก็อยู่ฝั่งนึงใช่ไหมเราก็บอกคุณลุงไม่ต้องกราบครับไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบอะไรเงี้ยแกก็กราบกราบครับกราบ3 ทีอะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นมาก่อนครับซึ่งปกติแล้วแกก็จะเป็นคนเก็บของเก่าขายครับเก็บของเก่าขายในละแวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าก็คือ แกก็นานๆแกจะเข้ามาทีนะแต่ก็คือจะไม่ได้มากราบอะไรแบบนี้ก็คือเราเห็นเราก็เรียกเอาข้าวเอาอะไรธรรมดาอะไรเงี้ยไป แต่ครั้งนี้ก็คือเหมือนแกแบบไม่กล้าเข้ามาขออะไรเงี้ยครับไม่กล้าเข้ามาบอกเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เลิกร้านเนี่ยผมจะไปตามหาแกดูเพราะว่า ผมได้โพสต์ไปในกลุ่ม ชมรมคนรักข้าวมันไก่ใช่ไหมครับก็มีคนติดต่อมาเยอะมากครับติดต่อแบบ อยากช่วยเหลือแล้วก็ติดต่อขอเป็น เลี้ยงข้าวคุณลุงบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าบางคนก็จะเอานำข้าวสารอาหารแห้งมาให้อะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะไปดูความเป็นอยู่ของคุณลุงจริงๆแล้วคุณลุงอยู่แบบไหนอยู่ที่ไหนแต่ผมพอทราบคร่าวๆว่าแกอยู่ใต้สะพานนะครับตรงนั้นจะเป็นกองขยะครับที่คนเขามาทิ้งขยะกันแล้วแกจะมีอาชีพเก็บขยะขาย โดยปกติแล้วนะครับที่ร้านเนี่ยก็คือจะ ให้ข้าวหรือจะช่วยเหลือสำหรับคนที่แบบ ไม่มีข้าวกินหรืออะไรเงี้ยอยู่แล้วครับ คนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ก็ ส่วนมากก็จะชื่นชมแล้วก็ ให้กำลังใจแล้วก็อวยพรให้ร้านขายดีอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับในส่วนตัวผมก็คือว่าผม
อืม
ก็ดีใจครับภูมิใจ ที่แบบ ที่คนแบบ ทุกวันนี้คน ยังมีน้ำใจกันอยู่ครับยังมีน้ำใจแล้วก็ยังช่วยเหลือกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ